สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับผม เช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ อ่าช่วงสายๆของวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับเมื่อนี้มาอัปเดต ห้องพักแดนเซอร์ครับ อัปเดตงานต่อเติมการก่อสร้างมีอะไรอัปเดตบ้าง แต่ก่อนสิไปเบื้องทางในครับ ภายในนี่ครับ วันนี้วันอะไรเอ่ยวันพฤหัสบอกหรือวันพุธ พฤหัสหรือวันพุธบ่มื้อนี้ ผมจำบ่ได้ <laughs> ลงมือลงเว้นเลยเด้อพี่น้อง อืมครับมีตลาดนัดครับ มีตลาดนัด อืมมีหลายๆอย่างหลายๆอันหลายๆแนวครับ นี่เห็นว่าห้องพักผู้ใดอยู่ห้องพักบางนี้ก็สิ นี่ อยากกินหยังก็เข้ามากันครับ ตลาดค่อนข้างใหญ่ครับช่วงเพิ่นจะจัดช่วงเช้าครับช่วงสายๆจักหน่อย นี่ครับเช้าๆไปหาเที่ยงหาบ่ายนี่ก็เก็บแล้วครับ อืม มีหลายอันหลายแนวให้เลือกครับให้เลือกซื้อเลือกหา อยู่ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงของเรานี่เองนะครับ มีพันธุ์ไม้มีต้นไม้มีต้นนี้ อย่างต่างๆพันธุ์พืชต่างๆต้นผลไม้รากไม้ยังให้ปลูก ซื้อไปปลูกกันได้ครับ นี่ตลาดนัดครับผม ข้างสนามกีฬากลางของเรานี่แหละครับ ห้องพักผู้ใดพักอยู่นี่ก็สบายอย่างน้อยนะอยู่ในกินบ่อืดครับพี่น้อง ไปเฮา ไปอัปเดตทางในเบิ่ง เป็นไดแน่ จุใจครับจุใจจุใจครับพี่น้องจุใจครับ อืม นี่ครับจับจองหมองนอน พักกัน นี่ก็มีการทยอยมาอยู่เพิ่มเติมครับผม นี่ไง เอ้าต้นกาอะไรมาอยู่พี่เต๋ อืม นี่ครับ กำลังขนของมาครับ เอานักร้องน้องใหม่อืมสวัสดีครับ
ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ครับ
อืม ซื้อกับซื้อไม่มาอยู่บ้านใหม่สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับช่องอาจารย์โอลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะ อืมอืมเอาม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 ิวตี้สวัสดีครับ
เอางี้วันนี้เออ
นี่ครับห้องพักของเรา ทยอยกันมาอยู่ข้างนอกครับ กำลังขนของทยอย รถรถนี่ใหญ่ออกมาจากคน นี่รถเนี่ยที่มาน้ำกันเนี่ย
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคนเนาะอ๋อ โอเค
ง่ายมากยังง่ายมากทางกันนะ
อืม <laughs> เวลามันยังอบอุ่นร่วมกัน ไปเราไปเบื้องด้านหลัง เอา ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ยไปได้มาอัปเดตหลายหมื่นเลย ห้อมไปห้อมไปห้อมไป ไม่แยกความทีเดียวนี่
ไว้
อันนี้ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำกระเทยฮะ
ธรรมดาแล้วเนาะ
ห้องน้ำชาย ข้างในห้องน้ำร่วมติ
เอาสีได้
สวัสดีครับ โอ้ยไปได้มาอัปเดตเลย
ธรรมดาเนาะต้องไม่แยกตัว
อืม
มันต้องแยกที่อาจารย์โอ
อันนี้เอาไปซ้ำนี่ติ
โอ้ยซ้ำแล้วเนาะ
โอ้คือประกอบตึม นี่มันจะเอกันดิ
ฮะ
นี่มันจะเอกันดิ
เอานี่ก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวไง เออ
สวัสดีค่ะน้องบิวตี้และเพื่อน Official ค่ะสวัสดีความเหนือช่วงเช้าใสๆโอ้ยมุมกล่องมาได้ว่าเสียงมาได้
สวัสดีค่ะ
ว่าสวยอยู่ดอกสวยเขา
สิไปอาบน้ำก่อนสิไปธุระ
ไปทางไหน
ไปขอนแก่นจ้ะ
เอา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 
ยังบ่มี
ยัง
ห้องเพลงหลาย
เต้นหลายเสียงเบิด
ห้อง ห้องเพลงหลายเสียงบ่มี
ไปเชียร์ไปลองไปห้องอยู่ใส่
ห้องอยู่ในเวทีล่ะเป็นนางเอก
ว้ายน้องบิวตี้เป็นนางเอกมาแล้วพี่น้อง อืม อัปเดตพี่น้องแยกชัดเจน
เอาทางจัดให้แล้วเด้อ
อืมโอเค นี่คือหน้างาน ห้องพักแดนเซอร์ของเราครับมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว เนี่ยของมาเพิ่มเติมอีกเจ็ดคนมาสั่นครับ อ่าบัดนี้พี่น้องจะไปอัปเดต หน้างานเอ้ยพ่อแม่นหน้างานอัปเดต อาณาจักรแห่งใหม่ที่พี่น้องคอมเมนต์มา
ไม่อยู่ในนอนห้องท้าย
ไปพาไปเบิ่งกันครับไป ไปกันเลย นี่นะครับพี่น้องนี่ อ่าห้องพักแดนเซอร์ครับแต่สิพายางไปเบิ่ง มันบ่อยู่บ่ห่างกันปานใดพี่น้องพ่อย่างไกลพ่อย่างฮอด ไป พี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้ไปรีวิวให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ไปไปย่างไปเบิ้งครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ อืม อืมลูกนิมิตยี่สิบบาทครับลูกนิมิตยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ โอ้ยอยู่ใกล้ตลาดนัดพี่น้อง เมื่อได้มีตลาดนัดลูกๆก็จะบ่ได้นอนรับแซ่บดอก <laughs> ผมเบิ่งแล้ว ได้ย่างเสียย่างครับพี่น้องได้อยู่เดียวกินบ่อึดแต่ว่าหัง นี่แหละ เสียงดังอย่างน้อย คือแต่ก็คิดในแง่บวกอะคือขึ้นดี เนาะ แต่คิดอีกแบบนึงวุ่นวาย <laughs> ครับครับไปย่างไปเบิ่งที่ไหมครับไม่เกินยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับ อาณาจักรแห่งใหม่ครับยี่สิบบาทครับ <laughs> นั่นทุกอย่างยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทครับ นี่ครับหลังจาก คุณแป๋วครับนำทีม นำทีมลูกๆมาทำความสะอาดครับมาตัดหญ้าถางป่าถางหยังออก ตอนแรกหกพอสมควรครับบ่เป็นตะเบิงเลย น่ากลัวน่ากลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอน แต่ตอนนี้ก็โล่งขึ้นแล้วครับแล้วโล่งโล่ง โล่งขึ้นแล้วเดี๋ยวคอยทยอย คอยพัฒนาไปครับนี่ นี่ครับ ด้านใน ตอนแรกหกย่างคักเลยครับพี่น้องหกย่างคักเลย แต่ นี่คือ ที่ทางออกตัดหญ้าตัดหญ้าออก นี่ครับ ประมาณนี้ครับด้านใน โอ้ นี่ต้นใหญ่เลยพี่น้อง เป็นบุญหนุนทรงพี่น้องต้นขนุนครับพี่น้องต้นขนุนครับพี่น้องขนุนเป็นบุญหนุนส่งหนุนให้สาวน้อยเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขนุนขนุน หนุนบุญหนุนให้ อ่าอะไรล่ะ ให้วงเข้าชื่อเสียงโด่งดังครับหนุนหนุนหนุนเป็นการหนุนขึ้นไปครับ อืมบักฮุ่งก็มีครับบักฮุ่งก็มีป้าต้นสูงให้ มะม่วงก็มีต้นมะม่วงก็มีครับผม มะม่วงมีสี่ต้น อันนี้ต้นมะกรูดต้นมะกรูด ใบมะกรูดก็สิบ่ได้ซื้อเด้พี่น้องบาดนี้อยู่ในภายในอาณาจักรสาวน้อยเอาไปทำ ประกอบอาหารนี่แต่ว่า เขาใส่เอาไปใส่ดูต่อดูก็สิหมดเป็นหรอวะ <laughs> เพราะว่าเฮาใส่ในองค์กรเฮามันคนมันหลายนะพี่น้องเนาะอาจจะต้องซื้อเนี่ย ต้นมะกรูดใบมะกรูด นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาอัปเดตแล้วเด้อมารีวิวให้เบิ่งแล้วนี่ เดี๋ยวโครงการเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไปในอนาคตพี่น้องก็รอติดตามผมก็ยังบ่ทราบข้อมูลคือกันครับยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ้าวสำหรับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้องพามาพี่น้องมาอัปเดต อ่าอาณาจักรสาวน้อยแห่งใหม่กันครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานยูทูบเบอร์ของเราทุกท่านทุก คนด้วยนะครับขอบคุณครับ